<laughs> สุดยอดบ่หมู่เจ้าว่าพุ่นนะ นี่ เคาะเคาะนี่ เอา ขี้ฝุ่นออก สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน โอ้ย สวยงามจนว่าข่อยจะว่าสิเก็บเอาหม่องใดนี่ โอ้ย มา อย่าบ่ค่าแต่เลือกพุ่นนะเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ากระเทียมป่ามา เก็บกันต่อเลยกระเทียมกำลังงามๆเลือกเก็บเอาตามใจชอบตามสบายเลยเนาะมาเอาว่างใส่นอกกระตาเนาะ มาหาหม่องว่างดีๆก่อน มาเก็บกระเทียมนะ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อสวัสดีอันพ่อแม่พี่น้องชาวแฟน YouTube แล้วก็แฟนเพจเด้อจ้ะเด้อนี่ มาเด้อ หมู่เจ้าเห็นหยังบ่นี่ กระเทียมป่าทั้งนั้นเด้อนี่ บ่แม่นมีผู้ใดมาปลูกไว้ได้พี่น้องเพิ่นขึ้นเองเด้อ นี่ เพิ่นขึ้นเองเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวขอสิให้เจ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นสิให้เบิ่งเด้อนี่ นี่นำกัน จะสิตัดเอาตัวใดแน่ๆกันยังวะ นี่ Hi Skate อายข่อย ฮะ Ja, snart, ja. Ja, jeg har lige lavet nu, ja. Den her er færdig, så kører vi. Så går vi. โอ้ย อย่ามาถาม <laughs> ฮะ จักกิโลแล้วเธอได้ว่าสันอย่ามาถามแพทว่า มันสิจักกิโล ผักหลายๆก็เก็บไปโหลดเป็นหยังหันมาน้ำละจังสี่ <laughs> เดี๋ยวอย่าดีรอสอที่มินคนเล็กอะ บ่ โอเคโอเคบ่ว่าสันอย่าไปให้ผู้ใดเด้อฉันสิเฮ็ดโอเคโอเค โอเคจ้า บ่เด้อบ่เด้อเพิ่นมา ฉันสิเฮ็ดเพสโต้เด้อเพิ่นว่าเออเฮ็ดก็เฮ็ดหม่องนี้อวบแห้งพี่น้องจ๋าต้นลำต้นเขาอวบใหญ่มากเนี่ย ดอกก็ขึ้นแล้ว สุดยอด โอ้ว่าสันเฮาสิเลือกสิพาพ่อแม่พี่น้องเลือกเอาแต่อันอวบลงเนาะต้นน้อยๆเศร้าเอาซะกัน มาดามก็อดบ่ได้คือเก่าเห็นมันงามค่ะตัดคือเก่า ต้นน้อยๆมันพี่น้องเอาไว้ให้เราใหญ่ปีหน้าเนาะ ขึ้นมาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเลือกเอาอวบๆดีกว่า พาพ่อแม่พี่น้องเลือกเอาแต่อวบๆมื้อนี้ลูกชายหน่อยสิมาบ้านอยู่ เพราะว่าแพทย์ไก่สิกลับไทยแล้วเพิ่น เราสิพาลูกเราไปหาแม่ยา เราก็เลยเปลี่ยนคิวกับแม่เขา ก็เลยต้องมามื้อนี้ความจริงเพิ่นฮักก็กลับไปจ้ะ เพิ่นว่าจังใดก็เอาโหลดเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดซะกันเฮ็ด แม่นคิวบ่คิวก็มาโลดแพทปะ บ่ได้ยากพ่อเม็ด เด็กน้อยเขาใหญ่แล้วเนาะ เฮ็ดแต่กับข้าวให้เขากินซื่อๆ นี่ล่ะ ปกติกับข้าวเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ แม่นลูกมาบ่มาก็เฮ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าลูกมาก็สิเฮ็ดอีกแบบหนึ่งอะนะ ลางเทื่อก็พ่อเพิ่นเฮ็ด ลางเทื่อก็แพทเฮ็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย หันกล้องมาเอาหม่องนี้ดู นี่ นี่ โอ้ย นี่ เดี๋ยวพาตัดเอาหม่องนี้เด้อ นี่นะ เห็นบ่นี่ งามคัก เดี๋ยวดูเด้อ มาดามสิตัดออกไปให้เบิ่ง เบิ่งทีละ มาเที่ยวหน้าเนี่ยมันสิตัดบ่ได้แล้วเนี่ย มันสิแก่แล้ว แต่เฮายังมีป่าที่ตัดได้อยู่ที่อ่อนๆ พ่อพี่น้อง นี่เบิ่ง เพราะดอกเขาขึ้นหมดแล้วไง มาเที่ยวหน้ามันก็สิยากหน่อยนะ มันก็สิแก่แล้วมันสิกินบ่แซ่บ กระเทียมป่ามันต้องกินอ่อนๆ เนาะ นี่เบิ่งลำต้น สวยเลือกได้เห็นบ่ นี่ เอาทางใด แต่มันงาม ขอยเอาบ่ถืกคือกันนั่นล่ะ มีแต่หม่องงามๆ หม่องใดก็ได้พุ้นน่ะ อ้ายข่อย อุ้ย งามอีหลี ภาพนี้ต้องขยายด้วยนี่ งามคักพุ้นน่ะ อุ้ย กดถ่ายรูปดู งามแฮง ย่านกล้องล้มกะพ้องนั่น เพีย นี่เห็นบ่พี่น้อง ให้เบิ่งนี่ มันไม่ใช่หัวนะ มันเป็นกาบ กาบของลำต้นเก่าเพิ่น กระเทียมเขาไม่มีหัวเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งลำต้นนี่ ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่พุ้นน่ะ เจ้าเบิ่ง <laughs> ใหญ่แฮงต้นนี้ กระเทียมต้นนี้เพิ่นบ่มีหัวเด้อ เพราะมีพ่อแม่พี่น้องว่าอยากเห็นหัว มันบ่มีหัวให้เบิ่งล่ะพี่น้อง มันเป็นจังซี่เนี่ย เป็นลำต้นจังซี่ แล้วเพิ่นก็เกิดมาอันเม็ดเพิ่น เพิ่นขยายอันพันธุ์ด้วยเม็ดเด้อจ้ะเด้อ เม็ดเพิ่นหล่น เพิ่นก็เกิดขึ้นมา แต่ว่าในฮากเพิ่นก็เกิดคือกัน ฮากมันสิมีติ่งหน่อยๆ ให้แบบว่า อันเป็นติ่งหน่อยๆ ยาวไปแล้วมันสิมี มันเกิดในฮากก็เกิดเด้อนี่ แล้วก็เม็ดก็เกิดจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง กระเทียมป่า อธิบายให้กันฟังนำ เอ้ย งาม สุดยอดอีหลีเลย เอามุมนี้ล่ะ Har du set nogle svampe, hva'? ถ้าถามว่าเธอเห็นเห็ดบ่ บ่ ว่าซั่น มาเที่ยวก่อนเราเห็นเห็ดเด้ เลือกเอาละเด้อพี่น้องเอ้ย เลือกแล้ว เลือกแล้ว พาพี่น้องเลือกตัดเอาแต่งามๆ มันก็งามเบิดนั่นล่ะ โอ้ย กอนี่แหมพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำมาดามเด้อ กอใดก็อยากให้เห็นนำ มันอดที่สิเหยียบบ่ได้ พยายามย่างบ่เหยียบ ลาวก็เหยียบคือเก่า เห็นบ่ นี่ นี่มีทากนำเด้อพี่น้อง ทากตัวน้อยๆ สุดยอดอีหลี อ้วรั่วอ้วนงาม ขนาดเลย มันสิพาไปหม่องอื่นบ่ไปละ อยู่แต่ป่านี่น่ะ ก็เอาห่อหาบออกจากป่าบ่ไหวแล้ว ป่านี่ป่าเดียว มื้อหน้าเที่ยวหน้ามาใหม่พาเก็บดอก ค่อยสิพาไปหม่องใหม่ นี่ มีป่าหนึ่งที่ว่าดอกลาวอวบๆ สุดยอด เสียงรองเท้าบูทมาดามก็สุดยอดเช่นกัน กวดกาด กวดกาดอยู่ <laughs> Jeg vil gerne tage også med til Thailand, ja. Men en dag før jeg er ude og rejse, så kommer jeg og plukke, ja. Fordi min mormor og min mor, de vil gerne se den. แพทบอกเพิ่นว่าฉันสิเอาเมือไทยนำ เพราะว่าฉันจะเอาไปให้ยายกับแม่เบิ่ง แม่กับยายกับน้าอยากเห็น น้าแพทลาวก็อยากเห็น อยากเห็น ลาวก็เบิ่งคลิปหลาน <laughs> น้องสาวแม่ เบิ่งคลิปหลาน เดี๋ยวจะเอาไปให้น้าชิม สุดยอดอีหลี เฮ้ย งามจ้ะพี่น้องเอ้ย อ้วรั่วอยู่พี่นะ เฮ้ย มันเจ้าเบิ่งเห็นบ่นี่ เอ้ย เฮ้ย เต็มอยู่ <laughs> งาม สุดยอด ดอกก็สวย ลุยคักลุยแน่ เปียก เปียกปอนเบิดเลย ตัดคราวเดียวมึงทีละจ้ะ งามสุดยอด เอาดู โอ้ย เป็นสาบลาบอยู่พี่น้อง อุ้ย มาดาม ปีใดกับปีนั่น ในสิ่งแบบว่า ธรรมชาติบ้านเพิ่นน่ะแหม มันงาม แล้วคนอยู่นี่เขาบ่ได้ออกมาเก็บกินปานใด เฮานี่เก็บตายเลย เก็บเพราะว่าเก็บไปแจกอีกต่างหากเนาะ อัน คนพื้นที่อยู่นี่ผู้ลางคนเขาแบบว่า เขาอึ้งในการใช้ชีวิตของเฮาพ่อแม่พี่น้อง แม่ย่าแพทย์ก็อึ้ง แม่ย่าแพทย์ว่าบ่เคยนึกเคยฝันว่า ลาวถามตลอดแหละว่าเขาไปเก็บหยัง หยังจั่งซั้นจั่งซี้นะ ฮู้ได้จั่งใดว่ามันกินได้ ก็เลยว่าก็ต้องศึกษาแหละ เขาอึ้ง เพราะว่าเขาชีวิตเขามีแต่การซื้อ บัดเฮาผันหากิน <laughs> เฮาผันฮู้จักหากินน่ะแหม หอยเหยปูปลา เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง เฮาก็นี่ เบิ่งติล่ะ งามเนาะ อวบงามคัก เฮาก็เก็บกินจ้ะ เพิ่นก็เลยอึ้ง อึ้งนำลูกไผ่จ้ะ <laughs> อึ้ง อุ้ย เบิ่งเด้อนี่พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ แพทย์สิเอาให้เบิ่งเด้อ มันอวบ มันงามแฮง เนี่ย พุ้นน่ะ อุ้ย จะแม่นอวบงามคัก ออนซอนนำมาดามบ่ล่ะ หมู่เจ้า ออนซอนไหมจ๊ะ ออนซอนบ่ อวบงามอ่อนๆ เลย บ่ต้องขวดหลายดอก มันมีแต่ใบไม้ เดี๋ยวมันสิขึ้นมาเปื้อนมันผักเฮา ถ้าเป็นแต่กี้ได้ขวดอยู่ แต่นี่เฮาตัดขึ้นมาจั่งซี้แม่นบ่ ตัดขึ้นมาปุ๊บ เฮาก็มาเขย่าออกเลยเนี่ย เขย่าออกจั่งซี้เนี่ย นี่ เนี่ย ซ้ำนี่ค่ะ เนี่ย แต่กี้มันเตี้ยเนาะ เฮาต้องกวาดขี้ดินลงไปตัดเอา กว่าสิได้ยาวๆ นี่บ่ต้องแล้ว <laughs> มันนี่ตัดขึ้นมาปุ๊บ เห็นขาวโพลนเลย นี่ แหย่กรรไกรลงไปหน่อยเดียวส่ำนั่นล่ะ นี่ ก็ได้ขาวยาวได้ เห็นบ่ อวบ สุดยอดความอวบ เอาฝั่งนี้บัด เก็บไปเรื่อยๆ ใกล้สิพอแล้วล่ะพี่น้อง แฮ่งเก็บ แฮ่งตัด แฮ่งมันก็ยังวะ ผู้ใดบ่มาเป็นแพทย์บ่ฮู้เด้อว่ามันมันขนาดใด โอ้ย ขากล้องก็ได้ ขออนุญาตลักตัดก่อนนี่นะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปให้เบิ่งเด้อ แพนกล้องมานำบ่ได้แหละ กล้องสิล้มหัวสักหัวขว่ำ พ่อแม่พี่น้องสิหัวขว่ำ นี่สิล่ะ <laughs> สุดยอดบ่หมู่เจ้าว่าพุ้นนะ นี่ เคาะ เคาะ นี่ เอาขี้ฝุ่นออก ฝนสิมาแล้วพี่น้อง จักหน่อยสิเมือแล้ว พอแล้ว ตัดคราวเดียวก็เต็มกะต่าแหมเนาะ กระเทียมมันใหญ่เนาะ ตัดคราวเดียวอีหลี นี่ บ่ได้ตัดดน ตัดนานคือตะกี้เด้อ กระเทียมช่วงนี้ เบิ่งติล่ะ พูน เอ้ย โพดโพ บักโม่บักแตง ตัดคราวเดียวเต็มกะต่า เกือบเต็ม บ่แม่นเต็ม บ่เอาจนเต็มดอก เดี๋ยวเอา นี่ อุ้ย โพดโพ ลำเพิ่นน่ะนะ นี่ เจ้าเบิ่ง อุ้ย เอา ฝนมาแล้ว พอแล้วล่ะพี่น้อง แถม แถม หม่องนี้จักหน่อย แถม แถม ถ้าอ้ายเมือแล้ว อุ้ย พุ่นนะ เอ้ย พี่น้อง โพดโพเนาะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง ตัดคราวเดียว หมู่เจ้าเบิ่ง สุดยอดอีหลีเลย เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่ เบิ่ง เฮ้ย งามคัก เดี๋ยวสิกลับกล้องถ่ายอ้าย แฮ่งตัดแฮ่งมัน บ่อยากเมือพอเม็ดได้อพี่น้อง แต่ว่าฝนสิมาแล้ว เฮาก็พอแล้วนำ นี่ เอาไว้เฮามาเก็บดอกเนาะ นี่เป็นฮอยที่มาดามมาตัดเที่ยวก่อนเด้อ นี่ เห็นบ่ เพิ่นก็ป่งขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง นี่ฮอยแพทย์เองล่ะจ้ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง มันละงามคักงามแน่เนาะ โอ้ย เกิดมาจังใดจังงามคักแท้ <laughs> โพดโพ หมู่เจ้าเบิ่ง นี่ ถ่ายให้เบิ่งเด้อบัดนี้ เบิ่งติล่ะพุ้นน่ะ เบิ่งกอเพิ่นนี่จังซี่ เนี่ย เบิ่งติล่ะ นี่ดอกเพิ่นเนี่ย เฮ้ย นี่ เดี๋ยวสิมาเก็บดอกเที่ยวหน้า นี่ ดอกจังซี่นี่ เฮ้ย กำลังแสบเลยนี่ คันขยันเก็บเนาะ นี่ งามคักก็ยังว่าเพีย เฮ้ย ดอกกำลังป่ง นี่ อ้วหลัวอยู่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ไป สเก็ต พุ้นน่ะ เฮ้ย ไป พุ้นพี่ผู้บ่าวแพท <laughs> ไป พาเบิ่งกระเทียมไปนำ นี่เบิ่งต้นน้อยๆ เพิ่นกำลังสิขึ้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ มันก็สิลามไปพุ้น ดอกเพิ่นออก มันก็ออกไปเรื่อย มันก็สิลามไปพุ้นเรื่อยพุ้นนะ เนี่ย เห็นบ่ ดอกเพิ่น เนี่ย ดอกมันหล่นมันก็สิลามไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ เห็นบ่ นี่ ต่อไปมันก็สิเต็มไปฮอดพุ้นพุ้นละเนาะ แพทคิดว่านะ อลังการงานสร้างอีหลี ไป ฝนตกละ สเก็ตคำ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้มาดามเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะ นี่ เบิ่งตัดคราวเดียวงามบ่ สวยงามอลังการที่สุดในโลกเลย ไป เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ คอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ทั้งแฟนเพจ ทั้งอันแฟนยูทูบด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบ ถ้าผู้ใดถ้าท่านไหนเข้าไปติดตามแฟนเพจก็ฝากเป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ด้วยนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่กับธรรมชาติคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้า